สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่ครับลึกเข้าไปในส่วนลึกของภูเขาน้ำแข็งบนเกาะเหนือเส้นอาร์กติกเซอร์เคิลระหว่างนอร์เวย์และขั้วโลกเหนือนะครับเป็นที่เก็บทรัพยากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตมวลมนุษยชาติของเรานะครับมันไม่ใช่ถ่านหินน้ำมันหรือแร่ธาตุที่มีค่านะครับ แต่มันคือเมล็ดพืชครับฟังไม่ผิดหรอกครับมันคือเมล็ดพืชครับที่แห่งนี้นะครับมันมีเมล็ดพืชมากกว่า เก้าแสนสามหมื่น ชนิดนะครับถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัย Global Seed บนสปิตเบอร์เจนนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะนอร์เวย์ครับมันคือตู้เซฟขนาดใหญ่ซึ่งเก็บรวบรวมความหลากหลายทางชีวภาพทางการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับห้องนิรภัย Global Seed นะครับได้รับการขนานนามว่าห้องนิรภัยแห่งวันโลกาวินาศครับผมชื่อภาษาอังกฤษของมันก็คงจะเป็น Doomsday Vault นะครับซึ่งเก็บเมล็ดพันธุ์สำรองเพื่อใช้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือภัยพิบัติทั่วโลกครับทางเข้านำไปสู่ห้องเล็กๆคล้ายอุโมงค์ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงหึ่งๆของไฟฟ้าและระบบทำความเย็นครับซึ่งจำเป็นต่อการรักษาอุณหภูมิภายในห้องนิรภัยให้คงที่ผ่านประตูบานหนึ่งเป็นอุโมงค์คอนกรีตกว้างที่ส่องสว่างด้วยแถบไฟที่ทอดลงสู่ภูเขาสูง สี่ร้อยสามสิบ ฟุตที่ปลายสุดของทางเดินห้องนี้ก็คือห้องซึ่งเป็นชั้นความปลอดภัยเพิ่มเติมเพื่อปกป้องห้องนิรภัยที่บรรจุเมล็ดพืชเอาไว้นะครับข้างในมันมีสามห้องแต่ปัจจุบันมีการใช้งานเพียงห้องเดียวครับและประตูถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาทึบซึ่งบ่งบอกถึงอุณหภูมิที่ต่ำกว่าศูนย์ภายในห้องครับเมล็ดพืชจะถูกเก็บไว้ในซองซึ่งบรรจุสุญญากาศและหลอดทดลองในกล่องขนาดใหญ่ที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบบนชั้นวางสูงจากพื้นจดเพดานครับมันมีมูลค่าทางการเงินน้อยมากครับแต่กล่องเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสู่อนาคตของความมั่นคงทางอาหารของโลกก็เป็นไปได้ครับในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับการทำการเกษตรได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากครับด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้สามารถผลิตพืชผลได้ในวงกว้างผลผลิตเพิ่มขึ้นความหลากหลายทางชีวภาพกลับลดลง เมล็ดที่ถูกแช่แข็งอยู่ในห้องนิรภัยมีทั้งพันธุ์ป่าและพันธุ์เก่าแก่ที่หายากครับซึ่งหลายชนิดไม่ได้พบเห็นตามทั่วไปแล้วนะครับแต่ความหลากหลายทางพันธุกรรมที่มีในห้องนิรภัยสามารถให้ลักษณะ ดี เอ็น เอ ที่จำเป็นในการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ในอนาคตข้างหน้ามีห้องนิรภัยมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่งทั่วโลกเครือข่ายระดับโลกมีการรวบรวมอนุรักษ์และแบ่งปันเมล็ดพันธุ์เพื่อการวิจัยทางการเกษตรต่อไปครับเป้าหมายคือการค้นหาและจัดเก็บสำเนาของเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ซ้ำกันทุกเม็ดที่มีอยู่ในธนาคารยีนทั่วโลกแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับจะชอบแนวคิดนี้นะครับธนาคารยีนในอาเลมโบนะครับถูกคุกคามจากสงครามธนาคารยีนในอัฟกานิสถานและอิรักนะครับก็ถูกทำลายพร้อมด้วยสารพันธุกรรมที่ไม่ได้สำรองไว้ที่ไหนเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับแต่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งทางอาวุธที่คุกคามทรัพยากรอันมีค่าเหล่านี้นะครับบางที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นธนาคารยีนแห่งชาติของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมพายุไต้ฝุ่นและเกิดเพลิงไหม้ในเวลาต่อมาครับแต่การขาดทรัพยากรเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของธนาคารยีนของโลกที่เผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับคือการขาดแคลนทุนทรัพย์มหาศาลครับหลายที่นะครับขาดแคลนทรัพยากรในการจัดเก็บและปกป้องเมล็ดพืชอย่างเหมาะสมคอปทรัสนะครับกำลังเร่งระดมเงินสำหรับกองทุนเพื่อการบริจาคเพื่อให้แน่ใจว่าโรงงานยีนของธนาคาร หนึ่ง พันเจ็ดร้อย แห่งทั่วโลกสามารถทำหน้าที่เป็นผู้ค้ำประกันความหลากหลายของโลกต่อไปได้นะครับสิ่งที่อยู่ในห้องนิรภัยตอนนี้คือกลุ่มตัวอย่างกว่า เก้าแสนสามหมื่นสามพัน ตัวอย่างครับของพืชผลที่แตกต่างกันและมีเอกลักษณ์เฉพาะและแต่ละตัวอย่างก็อยู่ในแพ็กเกจเล็กๆมีประมาณห้าร้อยเม็ดนะครับเราจึงมีความหลากหลายมหาศาลนี้มากกว่า ห้าพัน สายพันธุ์ที่แตกต่างกันประมาณ หนึ่งพัน จำพวกพืชที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนและเป็นตัวอย่างของพืชที่มีชื่อเสียงและสำคัญที่สุดมากมายเรามีข้าวมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ชนิดและข้าวสาลีมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ชนิดเช่นกันครับเมล็ดในนั้นสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนนั่นเป็นคำถามที่ดีนะครับคำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับพืชแต่ละชนิดครับอย่างต่ำที่สุดก็น่าจะประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีครับและนานที่สุดก็เกือบ สองหมื่น ปีเลยทีเดียวนะครับอะไรจะยืนยาวขนาดนั้นครับแต่มันก็เป็นไปได้นะครับแต่มันต้องเป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งความร้อนสูงส่วนใหญ่ธัญพืชของเราจำนวนมากนะครับจะอยู่ในช่วง หนึ่งพัน ปีถึง สองพัน ปีก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วนะครับแต่บางชนิดนะครับอาจจะอยู่ได้เกือบถึง สองหมื่น ปีซึ่งมันถือว่าเจ๋งโคตรๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ